นี่นะคะ
อ๋อ
ก็มาถ่ายคู่กับพญานาคนะคะ ทองพูน
โอ้โน
โอ้หิว
อ่า
กินตลอดเลย
นี่ สอนได้ <laughs> มันตัวเล็กกำลังสอนง่าย
น่ารัก
อ่า
หันมาดิหันหันลามาลอทองแล้วละ
อ้าว จะนอนแล้วเหรอทำไงน่ะ อ้าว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 โอ
นอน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 ตูมนั่ง้นั่งนั่ง
นั่งนั่งนั่ง
โอ้นั่งกราบพญานาคนั่งกราบพญานาคด้วย
นั่งนบ นั่งนบปู่ เออ นั่งนบพ่อปู่แล้วนะนี่
โอ้ดูสิน่ารักจังเลย
โอ้ นั่งนบพ่อปู่เลย นี่
อันนี้ทองพูนกราบเรียบร้อยแล้วนะคะ
อ้าว มะนาวมะนาว
พี่มะนาวดูสิพี่มะนาว พี่มะนาวก็จะมากราบแล้วนะคะ
อืม อ้าว
นี่ยืนโชว์ให้ดูด้วย
เออ นี่นะคะ อ้าว นี่นะคะ สวยงามมากเลย โอ้ น่ารักทั้งสอง นี่
โอ้ตีลังกาด้วย
แสดงลีลา โอ้โห
ลีลาเยอะนะ
อ่าทองพูนนี่
ทองพูนเนี่ย มะนาวตัวใหญ่น้ำหนักเยอะเนาะมันก็เลย
อืม
โอ้ดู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 โชว์ด้วย
แสดงไม่ได้เท่าไหร่อ่าโอ้
มีโชว์ด้วยโอ้โชว์ด้วย
โอ้ ทองพูนอ่า นี่คอยดูน้อง อ่า ลูกสาวปานจะลอดท้องช้างแล้วนะคะ นี่นะคะ ลูกของสาวปานจะลอดท้องช้างนะคะ นี่นะคะ ลูกสาวปานลูกของสาวปานจะลอดท้องช้างนะคะ คือถ้าแก่โบราณเขาบอกว่าลอดท้องช้างแล้วเลี้ยงง่าย
อืม
อ่าอยู่ดีสบาย ไม่ค่ะ นี่นะคะ
หญ้าอยู่ข้างล่างนะเยอะเลย
ก็ดีนะครับผม
อืม
นะครับเอาหมดทุกข์หมดโศกหมดโรคหมดภัยมีแต่ความสุขความเจริญเข้ามา
อืม
นี่นะคะ
ในชีวิตตลอดปีครับคิดสิ่งใดขอให้สมหวังดังมุ่งมั่นนำปรารถนาสามรอบนะครับ
อ่า
ความเก็บยาได้ความไข่ให้มีครับ มีแต่ความสุขความเจริญเข้ามาในชีวิตครับ
นี่นะคะคือ
หาเงินหาทองก็ให้มันหมานครับทำไรทำหน้าให้ได้ผลได้กำหนดกำไรหลายๆด้วยครับ
ลอดท้องช้างนะคะ
อ่า
นะครับยีลาคำแพงใหญ่ขึ้นไปได้เป็นเจ้าคนนายคนให้ว่านอนสอนง่ายเด้อน้องลาคำแพงเอ้ยประธานนี่หมดทุกข์หมดโศกหมดโรคหมดภัยนะครับเด้อเอาจับช้างด้วยครับสามครั้งครับผม
อ่า รอดรอบสามรอบนะคะจะจะ ลอดท้องช้างสามรอบนะคะ
จับช้างครับ อันนี้
นี่
ลอดท้องช้างต่อโชคต่อดวงครับหมดทุกข์หมดโศกหมดโรคหมดภัยเราไปนั่งข้างหน้าครับเดี๋ยวจะให้ช้างเคาะหัวให้ครับผม
อ้าวเดี๋ยวให้ช้างเคาะหัวให้ไอเด็กนี่ก็ไม่กลัวเลยเนาะ
อืม
แป๊บหนึ่งครับเดี๋ยวต้องไอ้นี่ก่อนแป๊บหนึง
ไม่กลัวเลย
จ้าเอาเดี๋ยวต้อง ทีละทีละทีละคนเอา
อ้าวเอาทองพูนพูนเอาให้
เอาเคาะหัวให้หน่อยเคาะหัวด้วย
ปอกปอก
ฮะ
ปอกอ้าวโอ้โห
ป๊อกป๊อกป๊อกทันไหมเนาะป๊อกป๊อกป๊อกอยู่
ไอ้ปอก ไอ้ปอกน้อยๆหน่อย
ตัวเล็กตัวเล็กตัวเล็ก
ตัวเล็กหน่อย
ตัวเล็ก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 
โอ้โห
ครับ
ทองพูน
น้าสาวไปตักน้ำมาทางหนึ่งน้ำ
อ๋อ
อ๋ออันนี้คือการคุณประชาชนนะครับเอาแบบนี้ครับหมดทุกข์หมดโศกหมดโรคหมดภัยมีแต่ความสุขความเจริญเข้ามาในชีวิตครับ ตลอดปีครับคิดสิ่งใดขอให้สมหวังดังมุ่งมั่นนะปรารถนาหมดทุกข์หมดโศกความเจ็บอย่าอะไรความไข่อย่าให้มี
นี่คือการลอดท้องช้างนะคะ
เหตุการณ์เหตุงานอย่างให้ประสบความสำเร็จเลยครับ ไม่ต้องรีบครับเดินช้าๆก็ได้ครับ น้องช้างเราใจดีนะครับ
แอนย่านเหรอ
คิดสิ่งใดขอให้สมหวังนะครับ
โอได้ยานคนจังหวัดสุรินทร์เดียวกัน โอ้
ครับผม
โห
มานี่เลยครับผม
คนสุรินทร์ลอดท้องช้างเหรอเด้อวันนี้
มานี่ เอาคอหัวหน่อย เอาคอหัวก่อนแล้ว เอาแรงๆหน่อยคนสุรินทร์เราแรงๆหน่อยดิโป๊ก
โอ้โอ้
โป๊ก โป๊ก
โอ้
โอ้โหคนสุรินทร์เคาะหัวให้คนสุรินทร์
ครับ
แกบอกว่าคนสุรินทร์ด้วยกันเคาะแรงจริง
ไปแล้วไปเดินเลาะกินหญ้าแล้ว
เอาพี่สาวคนสวยเรานะครับวันนี้ทั้งขี่ทั้งนอนเลยครับ เอาอ่าหมดทุกข์หมดโศกหมดโรคหมดภัยครับ
ดูช้างแล้วก็ไปดูวัวนะคะ วัวก็จะอยู่ทุ่งนานะคะ ช้างแล้วก็หญ้าอยู่ข้างล่างนี่ค่ะหลายหลายหญ้านี่นี่นี่ผู้ผู้ก่อนนั้นให้งามผู้น่ะน่ะฮักเอาเลยพี่พี่หญ้าน่ะหลายหลายเฮ้ยมันกินเพออยู่กระสอบน่ะ กินหญ้าเนาะนี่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 คือนี่เฮ้ยมันมาดึงกินคือนี่แห้งหลายนี่หญ้านี่ดูนะคะ ในทุ่งนาก็จะมีวัวนะคะ เห็นไหมมีวัว แล้วก็มีช้าง อยู่ที่หน้าลานพ่อปู่นี่แหละค่ะสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบลงแต่เพียงเท่านี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้แม่ดากกอกด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ